สวัสดีค่ะทุกคนใบเตยนะคะวันนี้นะคะใบเตยก็จะพาทุกคนนะคะไปกินนะคะ3เมนูจัดอันดับ3เมนูในตลาดน้อยมมสนะคะที่ เตยอยากลองนะคะแล้วไปลองมาแล้วไปรวบรวมมาแล้วทั้ง3ร้านด้วยกันนะคะไปดูกันเลยนะคะว่าจะมีร้านไหนกันบ้างร้านชื่ออะไร ตั้งอยู่ที่ไหนอยู่โดมไหนโดมแรกโดม2โดม3ล็อตไหนไปดูกันเลยค่ะ
เปิดด้วยร้านแรกของเราค่ะ ร้านแรกของเราคือไก่ทอดสมุนไพร ซึ่งร้านนี้เขาขายไก่ทอดสมุนไพรค่ะ แล้วก็ขายไก่เขย่า ขายปลาไข่ ขายหมูยอ ลูกชิ้นอะไรต่างๆ ที่เราสั่งมาเป็นหมูยอ1ชิ้นนะคะ อันนี้น่าจะชิ้นละ10บาท แล้วก็น่องไก่ชิ้นละ10บาท2ชิ้น กับข้าวเหนียวห่อละ5บาท2ห่อ พิกัดร้านก็จะอยู่ตรงโดมแรกนะคะ อยู่ฝั่งขวามือสุดเลย อยู่ร้านที่3 ใครที่อยากจะไปอุดหนุนแม่ค้าพ่อค้า หรือว่าอยากจะไปลองก็สามารถไปลองตามกันได้ค่ะ อันนี้แม่ค้าก็จะเอาหมูยอของเราไปหั่นให้นะ มันจะได้ทานง่ายๆเนาะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเรา เสร็จจากตรงนี้แล้วเราก็จะไปร้านต่อไปเลยกันดีกว่า ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่ไม่มีใครไม่รู้จักไม่ได้เลย ทุกๆคนรู้จักแน่นอน เพราะว่าเป็นร้านยอดฮิตที่มีคนไปซื้อบ่อยๆ ซึ่งร้านนะคะมีชื่อว่าร้านบุญทิพย์เครื่องดื่มนะคะ อยู่โดมแรกเหมือนกันแต่ว่าอยู่ล็อตแรกเนาะ ร้านน่าจะอยู่ประมาณร้านที่4ที่5ถ้าเรานับลงไป นอกจากจะขายเครื่องดื่มแล้ว ร้านยังขายขนมกรุบกรอบ ขายน้ำเปล่า ขาย ทิชชู่ทุกอย่างครบจบในร้านเดียว มีกระทั่ง ขาย ยาดมด้วยนะคะ ที่เราสั่งมาจะเป็นเก๊กฮวย ก็คือเก๊กฮวยเขาอร่อยนะ แบบไม่หวานมาก ไม่ คือกำลังดีเลย เดี๋ยวเราจะลองเดินไป โดมที่2ดูนะคะ ว่าแบบ มันยังจะมีร้านให้เราแบบได้ซื้อมารีวิวให้ทุกคนดูไหม เพราะว่า เราอะชอบนั่งแต่ฝั่งโดมแรกนะคะ โดม2แทบจะไม่ได้แบบมาเดินดูของกินเลย เพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าแบบโดมที่2มันจะไม่ค่อยมีร้านเปิด โอเคเราเจอร้านแหละ อันนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ อยู่ล็อกที่2/14 ทุกคนก็ลองไปหากันดู แต่ว่าร้าน2ร้านก่อนหน้านั้นนะคะ คือเขาไม่ได้มีบอกล็อกเนาะ ก็เลย เอาที่แบบว่าเราคิดว่ามันหาง่ายๆละกันอยากให้ทุกคนไปลอง เหมือนร้านใกล้จะปิดแล้วนะคะ แต่ว่า เราหิวอะเนาะมันก็ต้องหาร้านที่เราอยากลองเราก็เลยโอเคลองสั่งมาเนาะแล้วสั่งมาเป็นเส้นเล็กน้ำตกค่ะ นี่แก้มด้วยผักก็คือถั่วงอกก็มีแค่ถั่วงอกนะคะเพราะว่า ผักตัวอื่นก็คือหมดแล้ว ก็เลยหยิบ เพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนชอบกินถั่วงอกอยู่แล้วไง ก็จะประมาณนี้ ปรุงพริกปรุงนั่นปรุงนี่อะไรเสร็จแล้วก็จะมาลองชิมกัน คือได้เยอะมากเลยนะคะในราคา40 บาทเนาะอันนี้ซื้อมา40 บาทได้ลูกชิ้นมา3ก้อน แล้วคือ ถ้วยที่เขาให้มาก็ นำความร้อนนิดนึงแต่มันสวยนะคะแล้วมันก็ได้เยอะด้วย อร่อยมากเลยลองชิมกัน เข้าปากไปแล้ว อร่อยไหม ตอนนั้นคือกำลังประมวลผลอยู่ ยังไง ยังไงสิ อร่อยนะคะคือเขาจะมีความนัวๆแต่รู้สึกว่า มันจะมีความแบบ ยังไงดีอะ คือรสชาติของน้ำตกอะค่ะของน้ำซุปมันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงหรือว่ามันเป็น signature ของมันอันนี้หรือยังไงไม่รู้แต่เรารู้สึกว่า เราอยากให้เขาแบบลดรสเปรี้ยวลงกว่านี้แต่อร่อยนะคะเราจะมาลองกินกับ ร้านไก่ทอดที่เราไปซื้อมาก่อนหน้านั้น ค่ะเราก็จะนั่งทานนั่งจ้วงเอาหมูยอขึ้นมากิน ซึ่งณตอนนั้นนะคะมีน้องหมามานั่งมองดูเราจ้วง หมูยอเข้าปากรู้สึกกดดันอยู่แต่เราก็ต้องนั่งทำคลิปก่อน อร่อยมากเลยค่ะ ใครที่อยากจะมาตามพิกัดก็สามารถตามพิกัดได้ในคลิปเลยเพราะว่าเราก็เลือกร้านที่คิดว่ามันอร่อยเพราะว่าจริงๆตลาดน้อยอ่ะ ในมมส.มันอร่อยทุกร้านเลยค่ะราคาถูกอร่อยเป็นราคาที่นิสิตนักศึกษาจับต้องได้บอกเลยว่าราคาดีสะอาดถูกอร่อยแน่นอนค่ะค่ะสำหรับวันนี้การทำคลิป3เมนู3ร้านที่เราอยากจะลองทานในมมส.นะคะในตลาดน้อยมมส.ก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ